สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่แขกพามาทำเค้กกล้วยหอมค่ะ เนื้อนุ่มหวานกำลังดีค่ะ ฝากเพื่อนๆที่ชอบทำขนมนะคะ กดติดตามช่องของพี่แขกไว้ด้วย ปะเราไปลงมือทำขนมกัน ขั้นตอนการทำเค้กกล้วยหอมนะคะ วันนี้มาแบบรวดเร็วมาก เราก็จะใช้แป้งเค้กตาบัวแดงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนี่ พี่แขกก็ชั่งใส่ถุงอ่ะมันง่ายดี เราจะได้ไม่ไม่ต้องไปบวก กะละมังบวกถ้วยเนาะ ใส่ถุงชั่งเลยง่ายมาก หลังจากนั้นก็ใส่เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็ร่อนแป้งเลย ร่อนแป้งเสร็จเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมส่วนผสมของกล้วยแล้วก็ไข่กันค่ะ อืมอันนี้เราก็จะใช้นมสด ห้าสิบ กรัมค่ะ ในคลิปใช้คาร์เนชั่นเอ็กต้านะคะ ห้าสิบ กรัม บีบมะนาวเล็กน้อย ประมาณสัก หนึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราก็คน เหมือนอารมณ์ว่าจะทำเป็นโยเกิร์ตนะคะ นี่ พอคนปุ๊บเขาก็เริ่มข้น นี่ค่ะ เป็นข้นๆเหมือนโยเกิร์ต เดี๋ยวเราจะไปผสมกับกล้วยนะคะ อันเนี้ยกล้วยพี่แขกก็จะปอกค้างคืนไว้นะ แล้วก็แช่ตู้เย็น ใช้กล้วย สามร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นนี่ <laughs> เริ่มเป็นข้นๆแล้วนะคะ อ่า ใส่นมที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วเราก็ บี้กล้วยให้ละเอียดนะคะ กล้วยไทยก็จะใช้กล้วยหอมนะ หอมมากๆเลย แล้วเขาจะสีสวยนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เราก็พักไว้ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตีไข่กันค่ะ อ่ะ เราก็จะใช้ไข่ไก่เบอร์สามนะคะ สี่ฟอง เอส พี หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่กลิ่นกล้วยเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เราก็จะตีความเร็วต่ำก่อนนะ ตีความเร็วต่ำแป๊บนึง หลังจากนั้นใช้ความเร็วสูงนะคะ เราก็จะตีจนกว่าเขาจะขึ้นขาวฟูนะคะ ไปตีความเร็วสูงเลยจ้า ประมาณสี่นาที ตอนนี้เราก็ตีได้ประมาณสามนาทีครึ่งนะคะ เดี๋ยวลองมา อ่าดูเนื้อกัน นี่ค่ะ นี่แบบนี้ใช้ได้แล้วนะ อ่าเขาก็จะออกเหนียวเหนียวนิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆเทแป้งใส่ลงไปนะคะ ใช้ความเร็วต่ำ เป็นแป้งที่เราร่อนไว้ เราก็ทยอยใส่แป้งทีละน้อยทีละน้อยนะคะจนกว่าจะหมดแป้ง อ่าตอนนี้เราก็ใส่แป้งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว เทกล้วยลงไปเลย เราก็ใช้ความเร็วต่ำนะคะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนะคะ ความเร็วต่ำสุดนะคะเทน้ำมันใส่ลงไป ตีให้น้ำมันกับ เนื้อขนมเข้ากันนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืม เกลี่ยขอบอ่างด้วย อ่าแล้วก็ตีอีกแป๊บเดียวนะคะ เกลี่ยเสร็จตีอีกแป๊บเดียว พอเข้ากันนะคะแล้วก็ปิดได้เลยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ้วยกันแล้วระหว่างนี้ อย่าลืมไปวอร์มเตาไว้ด้วยนะคะใช้ไฟสองร้อยองศา วันนี้เราจะใช้ ถ้วยขนาด ขนาดสามสองหนึ่งเก้านะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีใช้พิมพ์อันไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้กลิ่นกล้วยหอมมาก อ่าเราก็หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะแต่งหน้าด้วยผลไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่แต่งก็ได้ แต่งเป็นพวก แอลมอนด์สไลด์ก็ได้นะคะ หรือว่าเม็ดมะม่วงก็ได้ เดี๋ยวหยอดเม็ดมะม่วงบ้าง โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปใส่เตากันค่ะ เราก็ใส่เตานะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราก็จะใช้ไฟบนกับไฟล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีมาดูกันค่ะ สุกแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมของเรา ร้อน หอมมากเลย ร้อนร้อน นี่ แบบนุ่มมากเลยค่ะนี่ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อย รสชาติเนี่ยพอดีนะคะ กลมกล่อมไม่หวานเกินไปนะ นี่ค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ